อันยอง สวัสดีครับทุกคน หากจะพูดถึงไอดอล K-pop ที่มีความสามารถทั้งร้องเพลงและการแสดง จะต้องมีชื่อของเขาคนนี้อย่างแน่นอน เมนโวคอลของ EXO-L โอติ่งป้ายยา วันนี้ขอเสนอ D.O นักร้องเสียงดี นักแสดงคุณภาพ เมนโวคอลของ EXO-L เรื่องราวน่าสนใจของเขาจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ล่าสุดในวันที่ 26 กรกฎาคม D.O ได้ปล่อยมินิอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของเขา Empathy พร้อมกับเพลงไตเติ้ล Rose อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องโอติ่งนะครับ D.O หรือโดคยองซู เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม 1993 ที่โกยาง จังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ เขามีพี่ชายหนึ่งคนชื่อโดซึงซู ซึ่งมีอายุมากกว่าเขา 3 ปี โดคยองซูเข้าศึกษาที่โรงเรียนประถม โกยางพยองซาน โรงเรียนมัธยมต้น แพ็กชิน และโรงเรียนมัธยมปลาย แพ็กซอก เขาเริ่มร้องเพลงในโรงเรียนประถมศึกษา และมีส่วนร่วมในการแข่งขันร้องเพลงท้องถิ่น ตลอดช่วงการศึกษาในโรงเรียนมัธยมปลาย โดคยองซูเป็นเด็กผู้ชายที่ชอบการร้องเพลงมาก ในช่วงม.5 ปี 2010 เขาชนะการประกวดร้องเพลงระดับท้องถิ่น และได้รับการแนะนำให้ออดิชั่นกับค่ายเพลงดังอย่าง SM Entertainment ซึ่ง D.O เกิดจะปฏิเสธ SM แล้ว เพราะเขาไม่รู้ว่า SM คืออะไรในการออดิชั่น เขาได้แสดงเพลง Anticipation ของนายุนควอน และเพลง My Story ของ Brown Eyed Soul เขาผ่านการคัดเลือกและได้เป็นเด็กฝึกของค่าย SM Entertainment ในช่วง 2 ปีสุดท้ายของมัธยมปลาย 2 ปีต่อมา โดคยองซูก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะสมาชิกคนที่ 8 ของ EXO เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2012 โดยใช้ stage name ว่า D.O และรับหน้าที่เป็นเมนโวคอลของวง และในปีเดียวกันนั่นเอง วง EXO ได้เดบิวต์เมื่อวันที่ 8 เมษายน ด้วยมินิอัลบั้ม Mama ซึ่ง EXO ฟอร์มวงขึ้นในช่วงปี 2011 และเปิดตัวในปี 2012 โดยมีสมาชิกทั้งหมด 9 คน แม้ว่าแรกเริ่มเดิมที EXO จะเปิดตัวด้วยสมาชิกทั้งหมด 12 คน แยกเป็น 2 กลุ่มย่อยคือ EXO-K ซึ่งประกอบไปด้วยซูโฮ แบ็กยอน ชันยอน ดีโอ ไค เซฮุน และ EXO-M ซึ่งประกอบไปด้วยซิ่วหมิน เล เฉิน และอดีตสมาชิก คริสอู ลู่หาน และเทา โดยมีจุดมุ่งหมายเดิมคือให้โปรโมทแยกกัน ระหว่างเกาหลีใต้และจีน อย่างไรก็ตาม ครั้งสุดท้ายที่มีการแยกการโปรโมทเพลง คือในช่วงปี 2014 หลังจากนั้นต้นมา EXO ก็ได้โปรโมทในฐานะวงเดี่ยว พร้อมกับทำการแสดงและปล่อยผลงานในหลากหลายภาษามาโดยตลอด ทั้งในภาษาเกาหลี จีน และญี่ปุ่น EXO เป็นที่รู้จักในเรื่องความแปลกใหม่ของแนวเพลง และถูกชื่นชมในการนำดนตรีที่หลากหลายเข้ามาใช้ในผลงานเพลง ไม่ว่าจะเป็นป๊อป ฮิปฮอป R&B EDM รวมถึง House Trap และ Synth Pop EXO ประสบความสำเร็จอย่างมากตั้งแต่เดบิวต์และนั้นก็ปล่อยเพลงมาเรื่อยๆ ปังไม่หยุด ทั้งมีอัลบั้ม อัลบั้มเต็ม มีเพลงดังหลายเพลงที่เหล่าบรรดา EXO-L พร้อมจะลุกมาเต้นและร้องตาม ไม่ว่าจะเป็นเพลง Grow Overdose Call Me Baby Monster Lotto Ko Ko Bop Tempo Obsession Love Shot และเพลงล่าสุดอย่าง Don't Fight the Feeling เป็นต้น พวกเขาถูกจัดอันดับให้เป็นที่สุดของกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงในการจัดอันดับผู้ทรงอิทธิพลในเกาหลีใต้ โดยนิตยสาร Forbes ในปี 2014 และ 2015 โดย EXO ก็ถือเป็นหนึ่งในบอยแบนด์ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆในวงการเลยทีเดียว กลับมาที่เรื่องของ D.O กันต่อด้วยความสามารถในการร้องเพลงและการแสดง เขาจึงมีผลงานมากมาย ทั้งผลงานการแสดง บทบาทสมทบ บทนำ ผลงานเพลงเดี่ยว เพลงประกอบซีรีส์ และเพลง collaboration ร่วมกับศิลปินอื่นๆ เราจะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ เริ่มจากผลงานเพลงในปี 2012 เขาได้ร่วมร้องเพลง Dear My Family เพลงประกอบภาพยนตร์สารคดีของ SM เรื่อง I Am ก่อนที่ต่อมาในเดือนกรกฎาคม ปี 2013 ก็ได้ featuring ในเพลง Goodbye Summer ของ FX ในอัลบั้ม Pink Tape
남자라고 꾹 참던 나 정리할 수 없는 사진 보면 가슴 아린 스토리
และธันวาคม 2013 D.O และสมาชิกในวง EXO แบ็คยอน และเฉิน ก็ได้ร่วมร้องเพลงไตเติ้ลของวงในมินิอัลบั้มที่ 2 Miracles in December ในชื่อเพลงเดียวกันกับอัลบั้ม
너의 페이지를 열어.
난 그 안에 있어.
ในเดือนกันยายนปี 2014 D.O ได้เดบิวต์ผลงานด้านการแสดงโดยบทนักแสดงสมทบในภาพยนตร์เรื่อง Card โดยเขารับบทเป็นแทยอง นักเรียนมัธยมปลายและลูกชายของพนักงานขายของชำและสมาชิกสหภาพ หนังเรื่องนี้ได้ฉายรอบปฐมทัศน์ที่ Toronto International Film Festival ปี 2014 ด้วย นอกจากนี้เขายังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในเพลง Crying Out อีกด้วย
하 루가 길고 길었던 날 사라지지 않아요.
ตอนนั้นในปี 2014 ดีโอก็ได้เดบิวต์ในละครโทรทัศน์ โดยแสดงเป็นนักแสดงสมทบจากซีรีส์เรื่อง It's Okay That's Love ทางช่อง SBS ซึ่งมีนักแสดงนำคือกงฮโยจิน โชอินซอง ซองดนอิล อีวังซู และอีซองคยอง เขารับบทเป็นฮันคังอู นักเรียนมัธยมปลายที่เป็นแฟนตัวยงของแจยอน พระเอกของเรื่อง และใฝ่ฝันจะเป็นนักเขียนชื่อดังอย่างเขา คังอูมักจะดักฟังขณะที่แจยอนอ่านต้นฉบับ และตามเขาไปรอบๆ เรื่องราวในซีรีส์จะเป็นยังไง ไปหาติดตามดูกันได้ทาง Netflix และ Viu ก่อนที่เดือนเมษายน 2015 D.O ได้รับบทนำในเว็บซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง EXO Next Door ที่นำแสดงโดยมุนกายอง และสมาชิกวง EXO โดยสมาชิกวงจะรับบทเป็นเวอร์ชั่นสมมุติของตัวเอง ออกอากาศทาง Naver TV Cast เรื่องราวว่าด้วยเรื่องของจียอนฮี ผู้หญิงขี้อายและชอบเก็บตัว อายุ 23 ปี ไม่มีประสบการณ์การออกเดท และจะหน้าแดงเมื่อพูดคุยกับคนที่เธอชอบ อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่ม 4 คนย้ายเข้ามาอยู่บ้านข้างๆเธอ และทำให้เธอประหลาดใจ เพราะคนที่ย้ายเข้ามาข้างบ้านของเธอก็คือ ชานยอน ดีโอ แบ็คฮยอน และเซฮุน จากวง EXO ที่เธอชื่นชอบมากๆ ทั้ง 4 คนมาหาที่พักผ่อนอยู่พักหนึ่ง และพวกเขาก็จ้างเธอให้ทำความสะอาดบ้านนอกเวลาในช่วงวันหยุดฤดูหนาว และนั่นก็คือตอนที่ยอนฮีพบว่าชานยอนเป็นเพื่อนในวัยเด็กที่หายไปนานของเธอ และเขายังเป็นหลานชายเจ้าของบ้านอีกด้วย เมื่อเรื่องราวดำเนินต่อไปก็เกิดความรักสามเศร้าระหว่างยอนฮีกับชานยอนและดีโอ ที่มารับบทเป็นหนุ่มสดใสอ่อนโยน ใจดีมีน้ำใจ และเป็นคู่แข่งความรักของชานยอน EXO Next Door กลายเป็นหนึ่งในเว็บซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลี ด้วยจำนวนการดู 50 ล้านครั้ง ส่งผลให้ CJ ENM ตัดต่อใหม่เป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ และขายให้กับผู้ซื้อลิขสิทธิ์ในต่างประเทศด้วยสำหรับเรื่องนี้ใครที่เป็น EXO-L หรือติ่ง EXO EXO Next Door เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรดูมากๆ หารับชมได้ทาง Line TV ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี 2015 D.O ได้เป็นนักแสดงรับเชิญในละครเรื่อง Hello Monster ของช่อง KBS ซึ่งได้รับบทเป็นอีจุนยอง ฆาตกรโรคจิตในช่วงวัยรุ่น ในเดือนมกราคมปี 2016 D.O ได้เป็นนักพากย์ในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Underdog ซึ่งได้ฉายรอบปฐมทัศน์ในปี 2019 เขาพากย์เสียงเป็นมุงชิ สุนัขจรจัดที่ถูกเจ้าของทิ้ง
전 말에서 온 뭉치라고 합니다.
ก่อนที่ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2016 เขาได้เปิดผลงานเพลงร่วมกับยูยองจิน ในเพลง Tell Me What Is Love สำหรับโปรเจกต์ SM Station
Tell me what is love?
나를 사랑하지 않는 너를
และในช่วงปลายกุมภาพันธ์ 2016 D.O ก็ได้รับบทนักแสดงนำชายครั้งแรก ประกบคู่กับคิมโซยอน ในภาพยนตร์โรแมนติกเรื่อง Pure Love หรือ Unforgettable เรื่องราวในปี 2014 ของดีเจรายการวิทยุที่ได้รับจดหมายจากรักแรกของเขา ซึ่งเล่าย้อนไปในปี 1991 D.O รับบทเป็นบอมชิล หนุ่มขี้อาย และไร้เดียงสา ผู้ตกหลุมรักซูอก บอมชิล แอบชอบซูอกอย่างเห็นได้ชัด และรอเธอที่หน้าต่างบ้านของเธอตลอดในช่วงฤดูร้อน ซูอกได้รับบาดเจ็บที่ขา ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถเดินได้ปกติ ดังนั้นเขาจึงคอยแบกเธอไว้เสมอ จึงก่อเกิดเป็นความรักขึ้น และเขาก็มองเธอเป็นผู้หญิงที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย เรื่องราวความรักในอดีตสุดโรแมนติกครั้งนี้ จะเป็นยังไงลองไปหารับชมกันได้นะครับ ในเดือนตุลาคม ปี 2016 D.O ก็ได้รับบทนักแสดงนำคู่กับแชซอจิน ในเว็บดราม่าเรื่อง Be Positive เว็บดราม่าที่ผลิตโดยซัมซุงและมีความตั้งใจที่จะส่งข้อความให้กำลังใจคนรุ่นใหม่ ในเรื่องนี้โดคยองซูรับบทเป็นฮวานดง นักศึกษาเอกภาพยนตร์ ที่กำลังเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์จบการศึกษาของเขา ในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ และบทของเขาก็ชนะรางวัลใหญ่ แต่เขาประสบปัญหาหลังจากพยายามทำให้หนังจบ เขาขอให้อดีตแฟนสาวเฮจอง มารับบทนำในหนังของเขา ซึ่งเธอรู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับคำขอของเขา แต่เธอก็ช่วยเขาจนถ่ายทำสำเร็จ เรื่องราวจะเป็นยังไง ลองหาชมกันได้นะครับ เว็บดราม่าเรื่องนี้ยังกลายเป็นเว็บดราม่าที่มีคนดูมากที่สุดตลอดกาลของประเทศเกาหลีใต้ณเวลานั้นอีกด้วย การันตีด้วยรางวัล Best Web Series จากงาน Soompi Awards ครั้งที่ 12 ในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 D.O ก็ได้แสดงนำร่วมกับโจจองซอก และพักชินเฮ ในภาพยนตร์สายโรแมนซ์เรื่อง My Annoying Brother หรือชื่อเรื่องภาษาเกาหลีก็คือฮยอง ซึ่งเป็นคำที่น้องชายใช้เรียกพี่ชาย D.O รับบทเป็นโกดูยอง นักกีฬายูโดทีมชาติ ที่มีอนาคตแต่พลาดบาดเจ็บจากการแข่งขันถึงขั้นตาบอดทำให้เขาท้อแท้สิ้นหวัง ทิ้งชีวิตและอนาคตนักกีฬาหมกตัวในห้องนอนมืดๆอย่างไม่สนใจโลก พี่ชายต่างแม่ของเขา โกดูชิก เป็นนักโทษ คดีฉ้อโกงทรัพย์ ที่ได้รับทัณฑ์บนปล่อยตัวออกมาชั่วคราว ด้วยเหตุผลที่ว่าต้องมาดูแลน้องชายตาบอดซึ่งอยู่ตัวคนเดียว เพราะพ่อแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว เขาภูมิใจมากที่หาข้ออ้างได้ออกมาจากคุก และไม่ได้อินอะไรนักหนา กับการรับผิดชอบน้องชาย เป็น My Annoying Brother ของโกดูยอง ตามชื่อเรื่อง การกลับมาอยู่ร่วมกันโดยความสัมพันธ์เริ่มต้นที่กระท่อนกระแท่น ไม่มีแววว่าจะเปิดรับกันได้ เพราะต่างคนก็มีปมในอดีตที่ฝังใจ แม้จะลังเลในตอนแรก แต่ดูยองก็ค่อยๆ คลายปมในใจกับพี่ชายของเขา ซึ่งค่อยๆเข้ามาดูแล และช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับความพิการของเขา ทั้งสองพี่น้องได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และเริ่มผูกพันกัน ต่อมาดูชิกก็พบว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เขามีเพียงเวลาสั้นๆ ที่จะอำลาน้องชาย และช่วยให้เขาคว้าเหรียญทองที่ริโอพาราลิมปิกเกมส์ซึ่งจะทำให้อนาคตของเขามั่นคง เรื่องราวสุดซึ้งปนดราม่า จะเป็นยังไงลองมาหารับชมกันนะครับ หนังดีมากจริงๆ แล้วก็ น้องผักพักชินเฮ ในเรื่องนี้รับบทเป็นโค้ชนะ ถึงจะดูมาดไม่ให้เพราะความสวยของเธอก็ตาม นอกจากนั้น D.O และโจจองซอกยังได้ร่วมกันร้องเพลง Don't Worry สำหรับประกอบภาพยนตร์อีกด้วย
난 이에게 노래 새로운 꿈을 꾸겠다 말해요.
D.O ยังได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจาก Blue Dragon Film Award ในอีกหนึ่งปีต่อมาจากการแสดงของเขาในภาพยนตร์เรื่องนี้ ในปี 2017 D.O ก็ได้แสดงนำในภาพยนตร์ comedy thriller เรื่อง Room Number 7 ร่วมกับชินฮาคยุน เรื่องราวของศพที่ถูกพบในห้อง DVD โดยแทจอง พนักงานพาร์ทไทม์ที่ทำงานอยู่ร้าน DVD Room และเจ้าของร้านดูชิกที่กำลังพยายามจะขายร้านนี้ก็ยังไม่มีคนซื้อสักที โดยเนื้อเรื่องจะมีห้องหมายเลข 7 คือห้องสุดทางของโถงทางเดิน ซึ่งเป็นห้องที่มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์ระทึกขวัญ Room Number 7 เป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาด ในปีเดียวกันนั้นเอง D.O ยังได้รับบทนักแสดงสมทบในภาพยนตร์ดังของคิมฮยงวา ในเรื่องฝ่าเจ็ดนรกไปกับพระเจ้า หรือ Along with the Gods The Two Worlds ในปี 2018 ก็ได้แสดงนำในเรื่อง Swing Kids ภาพยนตร์ musical ที่อิงจากละครเพลงเกาหลีโรกีซูนำแสดงโดยพัคฮเยซู จาเรตกริมส์ โอจองเซ และคิมมินโฮ เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวในค่ายกักกันของเกาหลีเหนือในช่วงสงครามเกาหลี เขารับบทเป็นโรกีซูเชลยทหารเกาหลีเหนือที่เพิ่งถูกส่งมาถึงค่าย เป็นที่ฮือฮาดีใจของชาวเชลยที่โปรคอมมิวนิสต์ เพราะเขาเป็นน้องชายของโรกีจิน ผู้ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของกองกำลังเกาหลีเหนือ ซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงในฝีมือการต่อสู้ที่โหด แต่ว่ากีซูเป็นแค่ผู้ชายที่หน้าตาธรรมดาคนหนึ่ง เป็นทหารเกาหลีเหนือที่ตกหลุมรักท่าเต้นแท็บท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดในเรื่อง เขาหลงใหลเสน่ห์ของลีลาที่แปลกใหม่เร้าใจ เสียงจังหวะแท็บแท็บตามหลอน ให้เขาหายใจเข้าออกเป็นแท็บแท็บตลอดเวลา ในเรื่องนี้จะอ้างอิงถึงช่วงสงครามเกาหลี แบ่งแยกดินแดนเป็นเกาหลีเหนือ ซึ่งจะมีประเด็นเสียดสีที่มีสอดแทรกมาในหนัง ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบความยากลำบากของคนดำท่ามกลางหมู่คนขาว หรือผู้หญิงท่ามกลางสงครามที่สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้ชมได้ เราจะได้เห็น D.O โชว์สเต็ปการเต้นแท็บที่ทำให้ผู้ชมหลงใหลไปกับจังหวะแท็บแท็บซึ่งเป็นหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับหนังเรื่องนี้ได้ดีมาก ใครที่คิดตามงานของ D.O บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังในฝีมือการแสดงสุดปังของเขาอย่างแน่นอน ในปีเดียวกันนั้นเอง เขายังได้รับบทนำในละครโทรทัศน์เป็นครั้งแรก ประกบคู่กับนัมจีฮยอน ในซีรีส์เรื่อง 100 Days My Prince หรือรักร้อยวันของฉันและองค์ชาย โดย D.O รับบทเป็นองค์รัชทายาทอียุล องค์รัชทายาทผู้เย็นชา เขาถูกลอบทำลายส่งผลให้ความจำเสื่อม และได้รับการช่วยเหลือจากยุน พ่อของฮงชิม เขาตื่นขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่เขาไม่คุ้นเคย กลายเป็นสามัญชน และถูกอ้างว่าเป็นคู่หมายของฮงชิม เพราะตามประกาศขององค์รัชทายาทเองนี่แหละที่บังคับให้ทุกคนแต่งงาน หากฮงชิมไม่มีคู่ก็จะถูกจับแต่งงาน ดังนั้นตัวอียู ผู้ซึ่งจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้ จึงต้องมาใช้ชีวิตเป็นวอนดึกชายสามัญชนธรรมดาที่ได้มาแต่งงานกับฮงชิม สาวเทื้อแห่งซองจู เป็นเวลา 100 วัน นอกจากคู่พระนางแล้วก็ยังมีนักแสดงสมทบ จุงเจยุน พระรองของเรื่องที่แสดงโดย คิมซอนโฮ หรือหัวหน้าฮันจากเรื่อง Start Up และพระชายาขององค์รัชทายาทคิมซอเฮ ที่แสดงโดยฮันโซฮี หรือยูนาบีจากเรื่อง Nevertheless นั่นเอง ละครเรื่องนี้ยังประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้กลายเป็นละครเกาหลีที่เรตติ้งสูงสุดติดอันดับที่ 5 ในประวัติศาสตร์ละครเกาหลีช่องเคเบิลทีวีณขณะนั้น และในปี 2020 ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยังได้กลายเป็นละคร CJ ENM เรื่องแรกที่ออกอากาศในช่องโทรทัศน์สาธารณะของญี่ปุ่นอีกด้วย ใครที่ชอบละครสายพีเรียดย้อนยุค หรือความหล่อขององค์รัชทายาท D.O 100 Days My Prince เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามพลาด สามารถรับชมได้ทาง Netflix True ID และ Viu ซึ่งต่อมาในเดือนพฤษภาคม เขาได้ประกาศว่าจะเข้ารับการเกณฑ์ทหารของเกาหลีใต้ ผ่านการโพสต์จดหมายที่เขียนด้วยลายมือบน EXO's Official Fan Club เขาได้เกณฑ์ทหารประจำการเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2019 และรับใช้ที่กองทหารราบยานยนต์หลวง เป็นผู้ดูแลอาหาร ในวันเดียวกันนั่นเอง เขาได้ปล่อยซิงเกิล That's Okay 괜찮아도 괜찮아 ซึ่งเป็นเพลงที่เขาร่วมแต่งผ่านโปรเจกต์ ซึ่งเป็นเพลงที่เขาร่วมแต่งผ่านโปรเจกต์ SM Station 3 โดยมิวสิกวิดีโอจะเป็นแอนิเมชันที่แสดงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่รู้สึกสบายใจในการดูแลต้นกระบองเพชรในกระถางที่กำลังจะตาย หลังจากการจากไปของสุนัขของเขา ปัจจุบันเพลงนี้มียอดวิวกว่า 23 ล้านวิวเลยทีเดียว
씻어내줄 테니 흐르듯 살아도 그냥 괜찮아 괜찮아
ในปี 2020 D.O ยังได้ร่วมแสดงละครเวทีของกองทัพในเรื่อง Return The Promise of the Day ซึ่งเขารับบทเป็นนายทหารซึงโฮ หลังจากลาพักร้อนเป็นครั้งสุดท้ายในเดือนธันวาคม 2020 เขาก็ไม่ได้เดินทางกลับฐานทัพตามระเบียบของกองทัพเกี่ยวกับการระบาดใหญ่ของโควิด -19 และ D.O ก็ได้ปลดประจำการเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2021 และได้อัพคลิปวิดีโอเพลง That's Okay ในเวอร์ชันไลฟ์คลิปสร้างความดีใจให้แฟนคลับเป็นอย่างมาก หลังปลดประจำการ D.O ยังได้รับเลือกให้แสดงภาพยนตร์ แนวโลกและอวกาศเรื่องใหม่ The Moon ร่วมกับนักแสดงรุ่นเก่าอย่างซอนคยองยูซึ่งมีกำหนดการจะเริ่มถ่ายทำในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2021 ในเดือนกุมภาพันธ์เขายังได้รับงานแสดงต่อเนื่องกับการประกาศร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Secret ซึ่งเป็นภาพยนตร์รีเมคของไต้หวันในปี 2007 ซึ่งบทบาทของเขาคือนักเรียนที่เล่นเปียโน เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของ D.O ชื่อเล่นของเขาคือโปโรโร เขาเป็นคนเงียบๆ เป็นคนอ่อนไหวและเกรงใจคนอื่น เขาเป็นเหมือนแม่ของสมาชิกในวง เพราะรักการทำอาหารและมักจะทำอาหาร ดูแลสมาชิกคนอื่น ถ้าเขาไม่ได้เป็นนักร้อง เขามีความฝันที่จะเป็นเชฟ เขาหมกมุ่นอยู่กับการทำความสะอาด จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอ และชอบจัดของตามสี ยี่ห้อ และประเภท ถ้าหอพัก EXO รก D.O จะคอยตักเตือนสมาชิกคนอื่น เขาเป็นเพื่อนสนิทกับใคร และจะไม่เรียกชานยอนว่าห้อง เพราะชานยอนบอกว่าเขาต้องการให้ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน และเขาก็ชอบร้องเพลงในขณะที่ชานยอน เล่นกีตาร์ โดย D.O สามารถเล่นเปียโนได้ด้วย D.O เป็นเพื่อนสนิทกับอิมฮยอนซิก วง B2B และ D.O ยังสนิทกับโจอินซอง และอีกวางซูสองนักแสดงที่เคยร่วมงานกันในเรื่อง It's Okay That Love โดยพวกเขาเคยได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันมาแล้ว ในรายของกวางซู พวกเขาทั้งคู่ยังเคยร้องเพลงด้วยกันในรายการ Running Man ในเพลง I Miss You 보고 싶단 ซึ่งเพลงนี้มียอดวิวสูงถึง 9 ล้านวิวเลยทีเดียว
떠나가란 말은
ต้องบอกเลยว่า D.O นั้นไม่ได้มีความสามารถแค่การร้องเพลงเดียว ทักษะอื่นๆ และฝีมือการแสดงของเขายังโดดเด่นมากจริงๆ D.O ได้เคยสัมภาษณ์ในช่วงโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง My Annoying Brother ว่า ผมรู้ว่าการไล่ล่ากระต่าย 2 ตัวในเวลาเดียวกันเป็นเรื่องยาก แต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ในการดำเนินชีวิตตามที่ผู้คนคาดหวัง และผมหวังว่าจะสามารถโชว์การแสดงที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงแค่ในฐานะศิลปิน แต่รวมถึงในฐานะแสดงด้วยครับด้วยความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการทำงานของ D.O ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขานั้นประสบความสำเร็จทั้งในฐานะศิลปินและนักแสดงอย่างที่เห็นในปัจจุบันจริงๆ เอาใจช่วยและคอยติดตาม นักร้องเสียงดี D.O และโดคยองซู นักแสดงคุณภาพกันต่อไปด้วยนะครับ ล่าสุดในวันที่ 26 กรกฎาคม D.O ได้ปล่อยมินิอัลบั้มเดี่ยว ชุดแรกของเขา Empathy โดยมีทั้งหมด 8 เพลง พร้อมกับเพลงไตเติล Rose อย่าลืมไปรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของ D.O หรือโดคยองซู นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของเขาเท่านั้น ใครชอบอะไรในตัว D.O กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หากมีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง
My baby 내 맘에 매일.